สวัสดีพี่ๆนะนะที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านครับผม และสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับผม วันนี้อยู่กับผมช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel วันนี้ผมออกมายามเบ็ดซิ่งเหมือนเดิมครับผม อ่าเราไปลุ้นกันว่า เราจะมีแต้มไหมนะครับผมเบ็ดซิ่งเหมือนเดิมครับ นะครับไปรับชมครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผม ฝายห้วยตาเทียวครับ เวลา ตีห้าครึ่งครับผมตอนนี้ อ่ะเราไปชมกันนะครับ น้ำก็ยังไหลอยู่เหมือนเดิมนะครับผม หลังแรกไม่มีนะครับ หลังแรก ดูหลังที่สองครับ หลังที่สองก็ไม่มีเหมือนเหมือนกันครับ สองหลังยังไม่มีนะครับ ดูหลังสามครับผม อ้าว หลังสามมาแล้วครับผม เป็น ปลาขยงครับ หยิบขึ้นมาครับแต้มแรกครับ หน่อยมาก่อกวน หนึ่งแต้มแล้วครับ สำหรับหลังสางโดนไปหนึ่งแต้ม หลังซีครับ โอ้หลังซีนี่เป่าครับผม หลังหาครับ หลังหาเป่าครับ หลังที่หก หลังที่หกกับเป้าครับผม หลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ดครับ หลังที่เจ็ดกับเป้าครับ เหมือนมีคนมา หนีอยู่นี่นะครับมือขึ้นนี่ มีร่องรอยครับ ถือเป่า แปดกระเป๋าครับผม ตัวที่แปดกระเป๋าครับ เก้ากระเป๋าครับ ตัวที่เก้าก็ไม่โดน เอาว่าถือ หัวติดชิปครับผม สิบยังว่าถือครับผม สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับบ่ถือครับ ไปดูหลังสุดท้ายครับหลังที่สิบสอง ว่าเหลือ สิบสองหลังสิบสามหลังครับแต่ว่ามันเหลือสิบสิบสองหลังอยู่เหรอ หายอีกแล้ว โอ้หลังสุดท้ายกับเป้าครับผม สำหรับวันนี้ก็ หนึ่งแต้มครับ สรุปผลงานในวันนี้ก็ สำหรับเบ็ดเบ็ดซิ่งของผมก็ได้หนึ่งแต้มนะครับผมเป็นปลาขยงครับผม ปลาขยง หนึ่งแต้มครับ ได้ปลาขยงมาหนึ่งแต้ม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้แล้วก็หากินแบบบ้านๆนะครับผมช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ครับผม สำหรับสูตรเบ็ดเบ็ดซิ่งเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปลงให้นะครับผม คร่าวๆก็คือ ชิ่งหน้า ยาวสามสิบเซนถึงหนึ่งเมตรนะครับผม มัดติดกับขวด แล้วก็หย่อนลงตรงน้ำที่ มีน้ำไหลเลยนะครับผมแล้วก็ใช้ได้เลยครับผม เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปลงครับเบ็ดขวดนะครับผม เบ็ดขวดก็เป็นขวดที่เครื่องดื่มอะไรก็ได้ครับผมที่หา เหลือเหลือจากเราที่เราดื่มแล้วนะครับผม แล้วก็เอามาทำนะครับผมเป็นวัสดุเหลือใช้นะผมผมทำ ก็ชอบคลิปนี้ก็ ติดเอ้ยติดตามชมกันด้วยนะครับผม เจ้า